งานนี้มีระทึก จำนำข้าวภาคสองจบแล้วเหลือปปชลงมติชี้ขาดสามผู้บงการมีลุ้น งานนี้มีระทึก จำนำข้าวภาคสองจบแล้วเหลือปปชลงมติชี้ขาดสามผู้บงการมีลุ้น สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐภาคสอง ที่มีการกล่าวหานายบุญทรงเตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร สองอดีตนายกรัฐมนตรี และนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ อดีตสสพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีกระแสข่าวเตรียมจะนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ เพื่อพิจารณาในเดือนพฤศจิกายนนี้ว่า เรื่องนี้ไม่สามารถตอบรายละเอียดได้ เพราะต้องรอว่าองค์ประชุมคณะกรรมการปปช.ครบวันไหน เนื่องจากพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานกรรมการปปช.มีนโยบายว่าเรื่องนี้เป็นคดีใหญ่ สมควรให้องค์ประชุมครบถ้วนเพื่อพิจารณา และเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเสร็จทันอย่างน้อยปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อถามถึงความคืบหน้าคดี จี ทู จี อื่นๆ เช่น คดีการระบายมันสำปะหลังแบบ จี ทู จี นั้น นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่า คดีมันเส้นก็เสร็จแล้วเช่นกัน ทั้งสองสำนวนเตรียมนำเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่พิจารณา แต่ยังไม่ทราบรายละเอียด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคดีการระบายมันสำปะหลังแบบรัฐต่อรัฐที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของปปช.เกิดขึ้นกับรัฐบาลในสองช่วงได้แก่ หนึ่ง รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กรณีนี้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ร่วมกับสำนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรตามรัฐธรรมนูญ และติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภาส่งเรื่องมาให้กับปปช.เป็นผู้ตรวจสอบ โดยสรุปพฤติการตามความผิดว่าการซื้อขายแป้งมันสำปะหลังกับบริษัท China Marine Shipping Agency หลีหยวนกัง ขายในราคาต่ำกว่าเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนด รวมถึงบริษัท China Marine ยังไม่ได้รับการมอบอำนาจจากประเทศจีน และวัตถุประสงค์ของบริษัทไม่ใช่การซื้อขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร จึงถือว่าไม่ใช่บริษัทที่มีอำนาจลงนามในการทำสัญญาในนามของประเทศจีนแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีการโอนสิทธิ์ดังกล่าวให้กับบริษัทเอกชนประเทศไทย เข้ามาดำเนินการซื้อขายแป้งมันสำปะหลังแทนอีกด้วย สอง รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร กรณีนี้มีการทำสัญญาซื้อขายมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังแบบ จี ทู จี และมีการมอบอำนาจให้ชำระเงินและรับมอบแล้ว กลุ่มนายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียง นายแพทย์วีรวุฒิวัจนะพุกกะ ร่วมกับกลุ่มบริษัทสยามอินดิก้าจำกัด นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเอกชนอีกสองแห่ง ได้นำมันสำปะหลังดังกล่าวไปขายต่อบุคคลต่างๆ หรือกระทำการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้สั่งการ ในสถานะผู้ชี้ช่องและชี้นำ ในฐานะผู้ติดต่อกับสถาบันการเงิน ให้ดำเนินการสั่งจ่ายแคชเชียร์เช็ค ในฐานะผู้ซื้อแคชเชียร์เช็ค ในฐานะเจ้าของบัญชีผู้เป็นเจ้าของเงินที่นำไปซื้อแคชเชียร์เช็ค โดยเจตนาต้องการให้มีการสั่งจ่ายแคชเชียร์เช็ค ด้วยการระบุให้สั่งจ่ายกรมการค้าต่างประเทศ แล้วนำไปชำระตามสัญญาซื้อขายแบบ จี ทู จี ที่ทำขึ้น เพื่อจะได้มันสำปะหลัง และผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังซึ่งอยู่ในความครอบครองขององค์การคลังสินค้าไปเป็นกรรมสิทธิ์ สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป